เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Yulgang Global ทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของร้านค้านะครับว่า ตำลึงล็อกเนี่ยเราควรจะเอาไปใช้ในการทำอะไรบ้างนะหรือว่าตำลึงผูกมัดที่เขาเรียกกันเนี่ย เราควรซื้ออะไรดีนะมันถึงจะคุ้มค่านะครับอย่างแรกเลยคือในช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอามาซื้อชุดก็ได้นะครับ ซึ่งชุดเนี่ยมันจะมีให้เลือกทั้งหมด4ชุดนะเวลาเราจะเลือกซื้อชุดนะครับแนะนำว่าให้เลือกซื้อชุดที่มันให้พลังลบเยอะ นะครับซึ่งชุดที่มันให้พลังลบเยอะเนี่ยมันจะมี2อันก็คือชุดที่เป็นชุดลาตีนะครับ กับอีกชุดหนึ่งก็คือชุดพละ2ชุดนี้มันจะให้ค่าพลังลบมาที่600นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชุดเกาะแดงเนี่ยมันจะให้มาแค่400ถ้าเป็นชุดเกาะนักเรียนเนี่ยหรือว่าชุดนักเรียนเนี่ยมันก็จะให้มาแค่200นะครับ เพราะงั้นถ้าใครจะซื้อชุด ให้ซื้อชุดที่เป็นราตรีหรือไม่ก็ซื้อชุดพละดีกว่า นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราจะเอาไปซื้อก็คือสัตว์ขี่ครับ สัตว์ขี่ที่สายฟรีสามารถซื้อได้ด้วยตำลึงผูกมัดนะครับจะมี2ตัวก็คือตัวเสือดาวกับตัวม้าดำนะครับ ส่วนม้าขาวกับตัวหุ่นเนี่ยเราจะได้มาฟรีๆอยู่แล้ว ถามว่าทำไมเราต้องเอาตำลึงล็อกไปซื้อสัตว์ขี่ด้วย เหตุผลก็คือสัตว์ขี่เนี่ย มันให้ CP ค่อนข้างเยอะนั่นเองครับเยอะแบบเยอะมากด้วยนะ ซึ่งเมนูในการซื้อสัตว์ขี่คือให้เรามาตรงรูปลักษณ์เนะแล้วก็ซื้อตรงนี้รอยเท้าเสือดาวหิมะแล้วก็ ตรงตัวอย่างม้าดีนะครับม้าดีเนี่ยจะราคา 1,080 นะตำลึงล็อก ส่วนเสือดาวเนี่ยจะราคาประมาณ 1,880 ตำลึงล็อกนะครับก็ให้ซื้อมาเลย อย่างต่อมานะครับที่เราจะต้องซื้อเลยก็คือให้เรามาตรงหน้าจำกัดนะแล้วก็ให้ซื้อเศษ5เทพศิลานะครับ ตัวเนี้ยเราจะซื้อได้หลังจากที่เราเปิดศิลา5เทพเท่านั้นใครที่ยังไม่ถึงเลเวล50ก็อย่าเพิ่งซื้อก็ได้นะครับ ไปซื้อช่วงหลังๆตอนมันปลดล็อกให้เราสามารถเข้าไป เลือก skill กับ5เทพได้แล้วเท่านั้นก็ให้ซื้อมาทั้งหมดเลย ถามว่าทำไมเราจำเป็นต้องซื้อด้วยก็เพราะว่าตรงเมนูชื่อเสียง5เทพนะครับ มันจำเป็นจะต้องใช้เศษ5เทพศิลานะในการเพิ่มแต้ม ตรงนี้ ซึ่งเวลาเราเพิ่มแต้มเลเวล5เทพที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะได้ของที่ค่อนข้างดีเลยครับ แล้วเทพแต่ละคนเนี่ยก็จะให้ของต่างกันด้วยนะ จะมีเทพทั้งหมด5คนนะ วิธีการเข้ามาก็คือให้เรากดเข้ามาตรงรูปโปรไฟล์เราครับแล้วก็มาตรงทดสอบนะ แล้วก็ให้เลือกหาเมนูที่เขียนว่าขัดเกลา5เทพนะครับ แล้วก็ให้เลือกเทพที่เราจะต้องการที่จะเก็บแต้มนะครับ เก็บแต้มเลเวล ของผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตรงชื่อเสียง ตัวนี้เนี่ยมันดียังไงใช่ไหม ตัวนี้ skill ธนูมันค่อนข้างดีครับ เมื่อใช้กับตัวถ้าไม่ตายตัวนี้นะครับ คือมันจะทำให้ยิงเร็วขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือการเก็บตรงนี้มันจะได้ตัว อาวุธเทพใหม่ด้วยครับ เป็นอาวุธเทพธนูนะ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันก็จะได้ของต่างกันนะ นี่อย่างหมอเนี่ยก็จะได้เป็นม้าดำนะครับ ถ้าใครเลือกหมอเนี่ยก็จะทำม้าดำเลเวลสูงได้เร็วกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าได้ม้าดำเยอะ อย่างต่อไปนะครับที่เราควรซื้อก็คือยาสมาธินิพพานครับ ไอยาเนี้ยเราจะสามารถ กดใช้เพื่อรับ EXP เพิ่มได้เวลาต่อสู้นะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น 60% แล้วก็มันมีวิธีทำให้เป็น 100% ด้วยนะครับ แล้วก็ยาตัวนี้เราจะสามารถกดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรามาถึงเลเวล 50 แล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอเทมยาสมาธินิพพานกับไอเทมเศษศิลา 5 เทพเนี่ย เราอย่าเพิ่งซื้อนะครับ ถ้าเรายังเลเวลไม่ถึงนะพอเลเวลถึงเนี่ยเราค่อยมาซื้อนะครับ ก็ซื้อให้เยอะๆเลยก็ได้ ถ้าใครแบบว่า ไม่ห่วงแต้มอะไรประมาณนี้นะ นอกจากนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับว่าจะต้องการซื้ออะไรนะ อีกอย่างหนึ่งที่จะดีเหมือนกันถ้าซื้อบ่อยๆ ก็คือยาเลือดนะครับ ยาเลือดเนี่ยข้อดีคือถ้าเรามีเลือดสำรองเวลาเราต่อสู้เนี่ยเราจะไม่ตายบ่อยนะครับ เอาไว้ใช้แบบเก็บเวลาลงเหมืองลงดัน หรือว่าลงไปขุดแร่ก็ได้ ซึ่งยาเลือดเนี่ยมันจะมีให้เลือกซื้อทั้งหมด 2 แบบนะ ก็คือ ยาเลือดที่มันเป็นยาแพ็คๆแบบนี้นะครับ ซึ่งอันที่มันเป็นแพ็คเป็นซองเนี่ย มันจะได้เลือดมา 500,000 หน่วยนะ เวลาเรากดใช้ แต่ว่ามันมียาเลือดอีกหนึ่งครับ ที่ราคา 200 ตำลึงล็อก เป็นยาประคำเลือดมังกรตัวเนี้ยจะราคาแพงราคา 200 ตำลึงทองล็อก แต่ว่ามันจะให้ผลคือเราจะได้บ่อเลือดเนี่ยถึง 5 ล้านเลย ถามว่าซื้ออันไหนคุ้มกว่ากันใช่ไหมระหว่างไอ้ประคำเลือดมังกร กับยาเลือดดีเนี่ย ส่วนตัวแล้วผมมองว่าประคำเลือดมังกรเนี่ยคุ้มกว่าครับ คุ้มกว่ายังไงใช่ไหม คือถ้าเราซื้อยาเลือดดีเนี่ยครับ ให้ครบ 5 ล้าน เราจะต้อง ใช้ตำลึงล็อกเนี่ยทั้งหมด 300 ครับ นี่เราจะใช้ตำลึงล็อกทั้งหมด 300 แต่ถ้าเราซื้อประคำเลือดมังกร 1 อันราคา 200 แล้วก็ได้เลือดบ่อเลือดมา 5 ล้านเนี่ย เราจะใช้ถูกกว่าครับ เราจะประหยัดถึง 100 ตำลึงทองเลยนะ ซึ่งนับว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อเลือดมาเก็บไว้ ผมแนะนำให้ซื้อเลือดอันนี้ดีกว่า ให้ซื้อตรงประคำเลือดมังกรดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้สรุปอีกทีสิ่งที่เราเอาตำลึงทองล็อกมาซื้อแล้วคุ้มก็คือชุดนะครับ ชุด 2 ชุดก็คือชุดลาตีกับชุดพละนะครับ 2 ชุดนี้ เพราะว่า 2 ชุดนี้มันมีค่าพลังลบให้ถึง 600 นะครับ ซื้อมาเลย เลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งที่เราจะต้องซื้อเลยก็คือสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่2ตัวก็คือเสือดาวหิมะ แล้วก็ตัวม้าดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นต้องซื้อก็คือเลือดนะครับสำหรับสายที่ชอบบวกหรือว่าสายที่แบบว่า ชอบนำตัวเองไปเสี่ยงบ่อยๆเลือดยศเยอะๆอะไรเงี้ยก็ซื้อมาได้ ซึ่งถ้าเป็นเลือดเนี่ย เขาจะโชว์อันนี้ว่าเป็นขายดี แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้ออันนี้ เพราะว่ามันราคาถูกมันราคาแพง สู้เราซื้อแบบทีเดียวดีกว่า ในการไปซื้อไอตัวประคำเลือดมังกรจะดีกว่านะครับ แล้วก็ยาสมาธินิพพานก็แนะนำให้ซื้อนะครับ ซื้อทุกวันเลยก็ยิ่งดี เพราะว่ามันจะเพิ่ม EXP ได้ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ถึงเลเวล50 ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเศษ 5 เทพศิลานะครับ ซื้อมาเลย ซื้อมาเยอะๆยิ่งดี เพราะว่ามันจะทำให้เราเร่งขัดเกลา5เทพได้ไกล แล้วพอเราเร่งไปเลเวลขัดเกลา5เทพไปไกลเนี่ย เราก็จะสามารถได้ของที่ดีได้นะครับ แล้วคือพอเราเก็บครบปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถไปเลือกเก็บคนต่อไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่อันนี้เป็นตัวเลือกว่าใครจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ก็คือตัว สัตว์เลี้ยงนะครับ ราเห็ด3ชั้น ข้อดีของราเห็ด3ชั้นคือมันเป็นตัวสัตว์เลี้ยงที่สามารถช่วยเราฮิลได้นะครับ แล้วก็สามารถช่วยให้เราทำซีซงซีซีช่วยป่วนการต่อสู้ได้นั่นเอง ดีทั้งการต่อสู้แบบ PVP แล้วก็ต่อสู้แบบ PVE นะ คือทำให้เราอึดขึ้น นะครับ แต่ผมไม่ซื้อเพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้เอามา แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยเป็นสายแบบอยากได้สัตว์เลี้ยงฮิวอะไรเงี้ย ก็ซื้อได้นะครับ ไม่เสียดายตังค์นะ คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ สิ่งที่เราต้องซื้อนะครับ โดยการใช้ตำลึงล็อก แล้วก็ถ้าซื้อแล้วจะดีมากๆด้วย เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังสับสนว่าเอ้ยมีตำลึงล็อกประมาณนี้แล้วอยากซื้ออะไรดีถึงจะคุ้มค่าอะไรเงี้ยนะฮะ ผมเองก็เคยมีคำถามนี้ในหัวเหมือนกัน แล้วพอเล่นมาสักระยะหนึ่งได้ข้อมูลมาเยอะๆก็รู้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ ว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างในร้านค้านะ ถ้าหากว่ามองว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในไกด์ Yulgang Global คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม